สวัสดีค่ะ ตามใจแม่ครัวค่ะ วันนี้มาทำขนมชั้นดอกไม้ฟักทองกันนะคะ สูตรนี้ไม่นวดแป้งเลย ตัวแป้งก็ยังคงความเหนียวนุ่มหนึบหนับ ไม่แพ้ที่เรานวดแป้ง ที่สำคัญใช้แป้งแค่2ชนิด ไม่ต้องงอแป้งเท้ายายม่อม คนที่อยู่ต่างประเทศก็หาซื้อแป้งเท้ายายม่อมยากมาก ลองวิธีนี้ดูนะคะ สูตรนี้ใครจะทำกินเองหรือว่าทำขายก็ได้ ส่วนแม่พิมพ์ก็ทำเป็นดอกไม้ ทำให้ดูน่าซื้อน่าทานมากยิ่งขึ้น เลือกฟักทองที่แก่จัด นำไปล้างน้ำทำความสะอาด เพราะว่าเวลานำมาทำขนมเขาจะได้มีความมันแล้วก็อร่อยมากยิ่งขึ้น แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ จากนั้นก็ตั้งน้ำให้เดือดจัดแบบนี้เลย นำฟักทองที่เราหั่นเรียบร้อยแล้ว ปอกเปลือกด้วยนะคะ นำไปนึ่งใช้ไฟแรง 10-15 นาที เอาผ้าขาวบางคลุมปิดเนื้อฟักทองไว้ แล้วก็เอาฝาปิดได้เลย พอครบเวลาก็ปิดไฟ เอาเนื้อฟักทองออกแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ วัตถุดิบที่ต้องเตรียมมีตามนี้เลยค่ะ ถ้าใครจดไม่ทัน เดี๋ยวลงไว้ให้ใต้คลิป กดคำว่าเพิ่มเติมเข้าไปดูได้เลยนะคะ นำกะทิมาใส่หม้อ เราจะใส่แค่ครึ่งเดียว เพื่อที่จะเคี่ยวน้ำตาลทรายให้ละลาย จากนั้นก็นำน้ำตาลทรายมาใส่ ใส่ทั้งหมดเลยค่ะ ตามด้วยเกลือป่น ใส่รวมกับน้ำตาลทรายได้เลยนะคะ จากนั้นก็เอาไปตั้งเตาไฟใช้ไฟอ่อนๆ เราจะไม่เคี่ยวจนกะทิแตกมัน แค่พอให้น้ำตาลทรายเขาละลายหมด ก็ปิดไฟได้เลย มาทำในส่วนของแป้ง ใช้แป้งมัน 300 กรัม ใส่ลงในอ่างผสมได้เลย แล้วก็ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า 50 กรัม ตามด้วยกะทิค่อยๆทยอยใส่แล้วก็คนไปเรื่อยๆ แล้วก็ใส่น้ำกะทิที่เราละลายน้ำตาลเอาไว้ ลองจับดูถ้าน้ำกะทิเขามีความอุ่นมากเกินไปหรือว่าร้อนเกินไปก็พักให้เย็นตัวก่อนนะคะ ถึงมาใส่ในแป้ง ไม่งั้นแป้งเขาจะจับตัวเป็นก้อน คนไปแล้วก็ใส่น้ำกะทิไปจนหมดเลย คนให้แป้งเขาละลายเข้ากับน้ำกะทิ คนไปเรื่อยๆจนแป้งเขาละลายเข้ากับน้ำกะทิดีแล้วก็คนต่ออีกประมาณสัก2นาทีก็ได้ เวลาไปทำขนมแป้งเขาจะได้มีความเหนียวนุ่มมากยิ่งขึ้น เสร็จแล้วก็นำน้ำแป้งมากรอง เพื่อไม่ให้มีเนื้อแป้งหลงเหลืออยู่ เวลาไปทำขนมเนื้อเขาจะได้เนียนๆ พอกรองเสร็จแล้วก็มาแบ่งน้ำแป้ง แบ่งออกไม่ถึงครึ่งก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปปั่นกับเนื้อฟักทอง ถ้าน้ำแป้งของฟักทองไม่พอ เราก็เอาน้ำแป้งสีขาวไปใส่เติมทีหลังได้ เสร็จเรียบร้อยก็เอาฟักทองที่เรานึ่งสุกแล้วมาใส่ในโถปั่น แล้วก็ใส่น้ำแป้งนิดหน่อยไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่เพื่อที่จะปั่นฟักทองให้เขาละเอียดก่อน พอปั่นฟักทองละเอียดดีแล้วก็มากรอง เผื่อว่าจะมีเศษของฟักทองชิ้นใหญ่ๆหลงเหลืออยู่ ถ้าใครไม่มีโถปั่นก็ใช้เป็นกระชอนแล้วก็เอาเนื้อฟักทองใส่ด้านบน แล้วก็ใช้บี้บี้แบบนี้ แล้วก็ใส่น้ำแป้งขยำขยำแล้วก็มากรองอีกรอบหนึ่งก็ใช้ได้เหมือนกัน พอได้เนื้อเนียนละเอียดแบบนี้เราก็เอาน้ำแป้งสีขาวมาใส่เติมให้ได้เนื้อแป้งเท่าๆกันตอนทำตัวแป้งลืมใส่กลิ่น ใส่ตอนนี้ก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ ใส่ 2-3 หยดพอ ที่ใส่นี้ใส่เป็นกลิ่นมะลิ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับตัวขนม พอใส่เสร็จแล้วก็คนตัวน้ำแป้งให้เข้าๆกัน จากนั้นก็พักน้ำแป้งไว้ประมาณ 15 นาที ครบเวลาแล้วค่อยไปหยอดขนมกันค่ะ พอพักแป้งครบเวลา 15 นาทีแล้ว เดี๋ยวเราไปผสมสีทำเกสร ตักน้ำฟักทองประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็นำสีผสมอาหารสีม่วงมาผสมก็จะได้เป็นสีน้ำตาล สีนี้ก็เอาตามที่เราชอบเลยนะคะ ใครจะเอาสีเกสรเป็นสีขาวก็ได้ ตั้งน้ำให้เดือดจัดแบบนี้เลยนะคะ นึ่งพิมพ์ขนม 3-5 นาที ถ้าใครไม่นึ่งก็ใช้เป็นน้ำมันพืชทาเอาก็ได้ เพื่อป้องกันขนมเขาติดแม่พิมพ์ นำสีที่เราผสมเป็นสีเกสรก็มาหยอดตรงกลางเลย ใครมีสลิงก็ใช้สลิงแบบนี้ก็จะสะดวกสีจะไม่หกเลอะเทอะ แต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้ช้อนค่อยๆหยอดเอาก็ได้นะคะ พอหยอดเสร็จแล้วก็ปิดฝานึ่งเป็นเวลา 3 นาที พอครบเวลาก็มาเปิด เดี๋ยวเราจะหยอดเป็นสีขาวนะคะ ใครจะใช้เป็นสีของฟักทองหยอดเลยก็ได้ ถ้าใครต้องการให้กลีบดอกมีสีสลับก็ทำแบบนี้ได้เลย ใครจะหยอดกลีบดอกแบบนี้พร้อมกับสีน้ำตาล พร้อมกับเกสร สีน้ำตาลตอนแรกเลยก็ได้นะคะ ถ้ามือแม่นๆ เพราะลองทำดูแล้วก็ทำได้แต่ก็จะมีสีขาวซึมเข้าไปในเกสรสีน้ำตาลนิดหน่อย ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ พอหยอดเสร็จเรียบร้อยก็ปิดฝา นึ่งต่อประมาณอีก 3 นาทีนะคะ พอครบเวลาแล้วมาเปิดดู เวลาสุกก็จะสังเกตได้ว่าตัวแป้งเขาก็จะใสขึ้น ตอนนี้ก็มาหยอดน้ำแป้งสีของฟักทองบ้าง ก่อนที่จะหยอดทุกครั้งต้องคนน้ำแป้งก่อนนะคะ แต่ละชั้นก็หยอดเท่าๆกัน ชั้นละ 1 ช้อนโต๊ะเท่าๆกัน ที่ทำนี่ก็ได้ 4 ชั้น แม่พิมพ์ที่ใช้นี่ 5 เซน สั่งทาง Lazada หรือว่า Shopee ก็ได้นะคะ มีหลายราคา ใครชอบดอกไม้อะไรก็ลองเข้าไปเลือกดูได้ ที่ใช้นี่เป็นดอกเดซี่ พอหยอดเสร็จแล้วก็นึ่งต่ออีก 5 นาที พอครบเวลาแล้วก็มาเปิดดูวิธีสังเกตเนื้อแป้งว่าสุกหรือไม่สุก เนื้อแป้งเขาจะมีความใส แสดงว่าเนื้อแป้งเขาสุกแล้ว ถ้ายังไม่สุกต้องนึ่งต่อนะคะ ก็มาหยอดชั้นต่อไปเป็นสีขาว ก่อนหยอดอย่าลืมคนด้วยนะคะ ชั้นละ 1 ช้อนโต๊ะเหมือนเดิม เวลาเปิดฝาที่จะหยอดชั้นต่อไปก็เบาไฟเป็นไฟอ่อนสุดได้เลยนะคะ เพื่อป้องกันไอน้ำโดนที่แขน พอหยอดเสร็จเนื้อแป้งเขาจะได้เป็นสีขาวแบบนี้ จากนั้นก็ปิดฝานึ่งต่ออีก 5 นาที ใช้ไฟแรงนะคะ ตัวฝาที่ครอบขนมนี่เราใช้ผ้าขาวบางคลุมเอาไว้ เพื่อป้องกันไอน้ำหยดใส่ขนม ตอนนี้เราหยอดชั้นที่ 3 อยู่ เป็นสีของสีเหลืองฟักทอง ก่อนหยอดก็คนแป้งก่อน เพราะว่าตัวแป้งเขาจะนอนก้นอยู่ด้านล่าง ก็คนให้น้ำแป้งเขาเสมอเสมอกัน แล้วก็นำมาหยอดได้เลย พอหยอดสีเหลืองฟักทองชั้นที่ 3 เสร็จก็นึ่งเป็นเวลา 7 นาที แล้วก็ชั้นที่ 4 เป็นน้ำแป้งสีขาว ก็นึ่งต่ออีกประมาณ 7 นาทีเหมือนกันนะคะ พอนึ่งขนมเสร็จแล้วก็พักให้เย็นตัวก่อนนะคะ ขนมก็จะแกะง่ายขึ้น เวลาแกะถ้าใครใส่ถุงมือก็ชุบน้ำมันพืชนิดหน่อย ขนมจะได้ไม่ติดถุงมือ แล้วก็ไม่ต้องทาน้ำมันทีหลังด้วย วิธีแกะขนม ค่อยๆปิ้นตัวแม่พิมพ์นี้ออกนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็จะสวยงามแบบนี้เลย มาลองทำอีก นี่ค่ะ ค่อยๆปลิ้นออกแบบนี้ ถ้าถุงมือเรามีน้ำมันพืชติดอยู่ก็จะแกะง่ายมาก แล้วก็ไม่ต้องมาทาน้ำมันที่ตัวขนมทีหลังด้วยนะคะ ดึงเป็นชั้นๆได้สบายมาก แล้วก็มีความเหนียวหนึบกำลังดีเลยค่ะ ลองทำดูค่ะ ทำกินทำขายได้เลยนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ ถ้าบางอันมีขนมติดอยู่ที่แม่พิมพ์ก็ใช้น้ำมันลูบๆนิดนึง เนี่ยก็จะแกะออกแบบง่ายๆเลยค่ะ